ท่าคนอ่ะทำท่าคน
ฟ้าฟ้ายิ้มให้กล้องหน่อยไหนยิ้มหวานนี้ยิ้มหวานนี้ เนี่ยพี่ฟาร์มยิ้มหวานหน่อย
โอ้ยตกน้ำโอ้
ดูหลานเล่นน้ำนะคะ
เย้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 
อยากเล่นด้วยมั่งอะ
เย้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 
ฟ้าฟ้านะซิกเล่นด้วยได้ไหมฟ้าฟ้า
เย้เย้เย้ ป้านาเทคเล่นด้วยได้ไหม
ให้นาซิกเล่นด้วยได้ไหม
จ้า
ให้นาซิกเล่นด้วยนะ
ให้ชีเล่นด้วย
นาซิกเล่นด้วย
เย้
ไหน
อาปาฟ้าทำก่อน
ไหนว่ายว่ายน้ำได้ยังไหนว่ายให้นาซิกอือหือ เปียกหมด
อ่ะคนคนอ่ะคนแป้งอ่ะคนแป้ง
พี่ฟาร์มกินน้ำกี่อึกแล้วพี่ฟาร์ม พี่ฟาร์มอิ่มน้ำแล้วนะคะ
อิ่มมากเลย
ตอนนี้ ตอนนี้อิ่มน้ำแล้ว
ใช่
อืมอิ่มแล้วนะคะ
เรา อ่ะตักใส่ไหมตักใส่ไหม
ตอนนี้อยู่บ้านที่โคราชค่ะ
ตักใส่ไหมตักใส่ไหม
ไม่มีอะไรทำ
ใช่
ก็เล่นกันอยู่แค่นี้นะคะ เราก็เราก็มีกันอยู่เท่านี้นะคะทั้งว่า ทั้งครอบครัวเราก็มีกันเท่านี้ค่ะโบกมือให้กล้องค่ะฟ้าฟ้าบ๊ายบายแล้วฟ้าฟ้า
บ๊ายบา ย บ๊ายบายที่
บ๊ายบา
บ๊ายบายโอ้ยหนาว
ย